ดิฉันมีความสุข แต่ก่อนอื่นนะคะ สิบห้า ท่านถ้ามันจะไปยืนบนเวทีนี้น่าจะเยอะเกิน ขออนุญาตแบ่งกรุ๊ปเป็นสองกรุ๊ปนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ กรุ๊ปแรกอยากจะเจอใครดีคะท่านผู้ชม เจอใครก่อนดี อืม ตามคำขอค่ะ ทางบ้านก็คงกรี๊ดกันมาแล้วนะคะ พิมพ์กันเข้ามาค่ะ เพราะตอนนี้เรามีการดูแบบสดๆนะคะ ทางบ้านกรี๊ดกันออกมาให้ข้างบ้านงงว่าเรากรี๊ดอะไรอยู่บนหน้าจอนะคะกรุ๊ปแรกเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนักแสดงหลัก หน้าตาคุ้นเคยกันก่อนค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ มีนแปนเพิร์ธมาร์คไตเติ้ลกันและพี่เอิร์ธค่ะ ดังกว่านี้ดังกว่านี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พระ
สวัสดีครับ
พระคุณเจ้า
สวัสดีครับคุณสไปครับ
สวัสดีค่ะคุณมีน
สวัสดีคร
โอั้คิดถึงไหมคิดถึงไหม
บ
เอาละค่ะแต่ละคนเดี๋ยวเรามีจุด mark ไว้อยู่นะจ๊ะอ่ะยืนตามจุด mark นิดนึง เออโอเคค่ะ เอาล่ะเอาล่ะคิดถึงทุกๆคนนะคะ รวมถึงนักแสดงก็คงคิดถึงทุกคนเช่นเดียวกัน วันนี้เนี่ยตอนที่จะให้แนะนำตัวเนี่ย มาลื้อฟื้นกันดีกว่าว่า เรายังจำ character การแสดงได้อยู่หรือไม่ วันนี้ดิฉันจะให้นักแสดงทุกๆคน แนะนำตัวตาม character ของตัวละครที่ทุกคนรับบท แต่ใช้ชื่อเป็นมีนแปนเพิร์ธไตเติ้ลโอเคไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางยังจำ character ของตัวเองได้อยู่หรือไม่ นี่คือนักแสดงของเราเชิญค่ะ ก็ควรจะเป็นเธอละมีน
สวัสดีครับ มีน-พีรวิชญ์ครับ
คุณคะ
รับบทเป็นตินครับผม ใช่ไหมถูกไหมถูกไหมถูกแล้วใช่ไหม
ถูก character character ถูกไหมคะ มันต้องดุกว่านี้ไหมหรือว่ายังไงดี ต้องนิ่งกว่านี้ไหมคะ ทุกคนต้องการแบบไหนคะ นิ่งนิ่งนิ่ง
อ๋อผมลืมไปผมลืมไป
ยังไงสิ
วันนี้ผมไม่ใช่มินเนี่ยนแล้วนะฮะ
ยังไงคะ
ผมเปลี่ยนเป็นแฮชแท็กมีนโทรแล้วนะฮะ
วู้ฮู้มินชอคืออะไรอะมีน
อยากรู้ว่าโทรมาดิครับ
วางเบอร์ไว้สิวางเบอร์ไว้เลยนะคะ ไม่ต้องให้เบอร์พี่สนุกด้วยนะคะ พี่แปนคะ ขอ character ของตัวเองในละครแต่แนะนำตัวเป็นแปนนะคะ มาดูกันสิว่านายมีบิดละบิดมาละบิดมาละ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมแปลน-รัฐวิทย์ครับผมรับบทเป็นแคร์นะครับ
เป็นไงคิดถึง ไมล่าไมล่าไมล่าเออ
แล้วไม่
ถ้าต่อก็คือจะต่อให้จบเพลงด้วยนะเอออาเจอหนุ่มหล่อของพี่ได้ข่าวว่าโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้ว มาดูกันสิคะว่าการแสดงของนางจะโตตามตัวและกล้ามหรือเปล่า
เอาผมพูดเลย สวัสดีครับ ชื่อเพิร์ธ ธนพล รับบทเป็นเอครับ
ยา ขอบพระคุณค่ะคุณพี่ ค่ะมาครับหนุ่มหล่อ วิ่งยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยคนอื่นเขาขึ้นแบบว่านี่อุดมศึกษาแล้ว ไมล่าไมล่าเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับผมมาร์ค-ศิวัชจำลองกุลนะครับรับบทเป็นเก่งกล้าครับ
ยา ฉันอยากให้เก่งกล้ามาเคาะประตูห้องฉันตาม teaser มากเลยจริงๆมาดูกันซิหนึ่งตัวละครที่โดนเคาะประตูบ่อยๆเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมกัน-ณภัทรนะครับผมรับบทเป็นเทคโนปีนี้ก็จะเป็นกัปตันทีมฟุตบอลของทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
เย้ มา ค่ะ <laughs> อาสองท่าน
สวัสดีครับ ผมไตเติ้ลนะครับรับบทเป็นพี่ตั้มครับ
เขินนะคะอาคุณสองคู่นั้นเป็นสองคู่ดราม่าเนาะเออต้องร้องไห้แล้วนะพี่เอิร์ธ
คนสุดท้ายนี่คาดหวังนะ
คาดหวังมากเลยว่าต้องออกมาดี
ใช่ครับคนสุดท้ายรู้สึก
อะยังไง
แน่นอน
ว่าแบบ
คุณคาดหวังอะไรคือต้องมีน้ำตาเวลาแบบว่าลองแบบว่าเป็นเออแนะนำตัวนะน้ำตาหนึ่งแม่ขอหนึ่งแม่
ไม่ไม่ไม่
มองกล้องหนึ่งแม่สามสองหนึ่ง
อุ๊ย
เราคาดหวัง
อย่าเลย
ฉันว่าเธอทำได้พี่เอิร์ธ บีบบีบมันออกมา <laughs> อ่ะสามสองหนึ่งเชิญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเอิร์ธกัสมนนัทนะครับรับบทเป็นน้องป้าครับ
Yeah ถ้าฉันปล่อยเวลา take time นานกว่านี้นางจะแบบว่าน้ำตาแหมะแล้วนะคะน้ำตาแหมะแล้วอ่ะก่อนอื่นขออนุญาตถาม ขอบพระคุณค่ะทำไมตอนแรกไม่กรีดกันแบบนี้ อ่ะเอาล่ะขออนุญาตถามในข้อต่อไปซีซั่นแรกเนี่ยพวกคุณ มาในแบบทำนองว่าความรักที่เกิดขึ้นด้วยความไม่บังเอิญซีซั่นนี้จะดำเนินเรื่องไปในทิศทางไหนแต่ละตัวละครอ่ะเชิญ
ครับผมก็อย่างอาของตินเนี่ยก็ คือซีซั่นแรกจะเล่าถึงการบังเอิญที่ได้เจอกับแคนใช่ไหมฮะแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง ความเชื่อด้วย
ความเชื่อ
ความเชื่อใจ
อืม
ที่ตินมีให้กับแคนเสมอมานะครับผมแล้วก็เป็นคนตัวละครเดียวเป็นคนเดียวเลยแหละที่ตินเชื่อมาตลอดครับผม
อืม ค่ะคุณ
ก็น่าจะไปขยี้ในเส้นของดราม่าตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเอ่อมุมมุ้งมิ้งมากขึ้นแหละเราคิดว่า
อืม มุงมิงเอออะยังไงคะพี่แปน
ครับก็เหมือนที่มีบอกครับว่ามันก็จะมีการเกริ่นเรื่องก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ให้รู้ให้มันกลมขึ้น แล้วก็จะมีปมทางครอบครัวฝั่งตินมากขึ้น แล้วก็เราก็อยากจะแก้ปมอยากให้ทุกคนเข้าใจในตัวตินมากขึ้นครับผม
วันนี้ตามสคริปต์ดิฉันไม่ได้คิดเองนะคะ ตามสคริปต์เขาบอกว่าอยากให้แบบมา role play ให้ดูนิดนึงได้หรือไม่ว่าความเชื่อที่พวกคุณบอกเนี่ยมันคืออะไร อยากดูไหมคะท่านผู้ชม อยากดูหรือไม่คะ
อยากครับ
อยากครับ
เออนักแสดงก็คงจะอยากนะคะ เดี๋ยววันนี้แบบว่าเพิร์ดเพิร์ดรับบทเป็นพี่นิวให้พี่นิดนึงได้ไหมรับบทเป็นผู้กำกับให้พี่นิดนึงได้ไหม
ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นพี่นิวอ่ะต้องหลับหน้ามอนะเว้ย
เฮ้ยแกเขาเขาดูอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเพิร์ดเป็นแบบผู้กำกับให้พี่นิดนึงนะคะ ลองลองแบบว่าอ่ะทุกคนลองเป็นผู้กำกับให้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา move ให้เขานิดนึงนะคะ
ตากล้องไม่บูม
อ่ะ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 ได้รับบทเลยจ้ารับบทเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นฝ่ายสวัสดิการก็ได้นะคะอ่ะเชิญค่ะอ่ะตรงกลางตรงกลางเออพี่เอิร์ธรับบทเป็นใครคะเป็นพี่ก้องไหมคะ
ตีตีสเลดนะ
อ่ะตีเสลดอ่ะได้สิคะเออ
ผู้ช่วยผู้กำกับไหม
อ่ะได้มาร์คมาร์คอยากรับบทเป็นใครไหมลูกเป็นพี่เมย์ไหม
อ๋อได้ได้ได้ครับ
อ่ะเป็นพี่เมย์อ่ะอ่ะหนูหนูไตเติ้ลอยากรับบทเป็นใคร เป็นพี่ก้อง
เป็นตากล้องแล้ว
อ่ะเป็นตากล้องได้ได้ได้อ่ะมานี่กองหันษาบังเอิญรักสองค่ะ
อ่ะสเลดพร้อมไหม
อ่ะ
ต้องตีพร้อมครับพร้อมหน้ากล้องดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่าสเลดอะไรขนาดนั้น
สเลดสเลดตีไกลจังเลยอ่ะสเลดตีไกลไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสเลดต้องมาตีหน้ากล้อง
การการรับบทเป็นอะไรอ่ะการรับบทเป็นอะไร
การเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
อ่ะดีดีดีอ่ะเชิญเชิญ
ขานสิสเลดขานสิ
พูดสเลดอะพูด
พูดพูดเลย
ใจเย็นนะครับใจเย็นแต่ว่าเจอนะครับ
ซาวพร้อม
เออ
พร้อมครับ
ไม่สามสอง and action
speed and
เหมือนไม่ได้เรียนนิเทศกันมา เหมือนไม่ได้อยู่กองถ่ายเลยอ่ะอ่ะ
โอเค
สามสองหนึ่งไปค่ะ
ตัวอย่างบังเอิญรักสอง scene หนึ่ง take หนึ่ง
action
action
สเลดสเลดจับผมแค่หน่อยสเลดจับผมจับผมแค่สเลดจับได้ปะ
เออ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 เราจะได้ดู role play ไหมจ๊ะเราน่าจะได้ดูความหรรษามากกว่านี่ซิทคอมหรือเปล่า เชิญค่ะ
ไอติน คือที่มึงขอกูเป็นแฟนตอนซีซั่นหนึ่งอะ
ใช่ไหมคิดได้แล้วใช่ไหม
กูไม่เข้าใจว่ะ คือตอนกูเห็นคนอยู่มึงอยู่กับคนอื่นอะกูกินข้าวก็ไม่อร่อยนอนก็นอนไม่หลับ กูเครียดเล่นเกมก็ไม่สนุก แรงก็ตกอะกูไม่เข้าใจว่ะไอติน
ฉันก็เหมือนกัน เวลาฉันอยู่กับคนอื่น อยู่กับครอบครัว ฉันหายใจไม่ออก เหมือนจมอยู่ในน้ำแต่เวลาฉันอยู่กับนาย นายทำให้ฉันหายใจได้
คุณพระ
เป็นแฟนกับฉันนะแคน
เดี๋ยวกูค่อยมาตอบได้ไหมอะ
ช่วยทำให้นายเชื่อใจฉันอีกครั้ง เดี๋ยวค่อยตอบ ไว้ให้เขารอดูในซีซั่นสองดีกว่า
คุณพระ
เออ แต่มึงต้องบอกเขาด้วยนะ ว่ารับชมทาง wetv เท่านั้นน่ะ
โอ้
เวลา
สองทุ่ม
ก็ได้วะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ partner ยิ้มแป้นดิฉันก็มีความสุขค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามกันอ่ะแต่ละคนในท่านถัดไปเดี๋ยวเรามาพูดกันว่าในซีซั่นนี้ความท้าทายอะไรคือเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับตัวนักแสดง อ่ะเพิร์ธ
ครับก็อะไรที่ท้าทายใช่ไหม
ครับ
จริง ๆ มันท้าทายทุกอย่างครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่พวกเราหายกันไปกับบังเอิญรักน่าจะประมาณ สอง ปีแล้วแบบนี้
ถูกต้อง
แล้วก็กลับมาด้วยแล้วซึ่ง character มันเปลี่ยนไปเยอะแบบนี้ครับตัวเราก็ตัวไอ้โตขึ้นด้วยแบบนี้
อื ม
ก็เลยแบบค่อนข้างยากครับ แล้วก็ดราม่าเยอะด้วยซีซั่นนี้ครับ
ที่บอกว่าตัวโตขึ้นนี่หมายถึงว่าวัยหรือว่ากล้ามคะลูก
อะไรโตดี
อ่า เด็กมันร้ายนะคะท่านผู้ชม นะคะอ่ะท่านถัดมาความท้าทายเป็นยังไงบ้างลูกมาร์ค
ครับผมก็อย่างที่เพิร์ธบอกไปครับผมจริงๆความท้าทายมันคือทุกอย่างมันคือเป็นความท้าทายจริงๆครับผมแต่ว่าด้วยความที่ผมบทเก่งกล้าเนี่ยจากซีซั่นหนึ่งที่เราต่อมาในซีซั่นสองเนี่ยก็จะมีความเป็นตัวละครมากขึ้นมีความรู้สึกมากขึ้นด้วยของตัวเก่งกล้าเองเนี่ยด้วยจากที่เป็นคนที่เจ้าเล่ห์
ค่ะ
ชอบวางแผนอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีความเจ้าเล่ห์มากขึ้นมีความรู้สึกอยากเป็นแฟนมากขึ้นด้วย
อื
ครับผมซึ่งความท้าทายตรงนี้ก็ก็ยากอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ
ม ที่เห็นใน teaser ที่มีการเคาะประตูเคาะกันอยู่นั่นเคาะเพื่ออะไรอะลูก
อ่า <laughs> คือ อยากให้พี่เทคโนเปิดใจให้ผมด้วยเหมือนกันครับ
อ่างั้นตัวละครนั้นถามหน่อยคุณคิดว่าถ้าเด็กคนนี้เข้ามาในประตูของคุณเขาจะทำอะไรคุณคะ
เฮ้ยเขาเขาเคยทำไปแล้วอะฮะ
คุณพระ
แต่ว่าแต่ว่า
คุณพระ
แต่
คุณพระ
ที่บอกเคยทำไปแล้วคือหมายหมายถึง
เคยชวนไปเล่นเกมด้วยกัน
อ๋อ
อ่า ตกใจ
แน่
นะคะอ่างั้นเดี๋ยวข้ามไปที่ฝั่งนู้นที่บอกว่าดราม่าดราม่าซีซั่นหนึ่งคือเออันร้องไห้ไม่มียิ้มเลยเป็นยังไงบ้างความท้าทายของคู่นี้ อ่ะบีดบีดพี่เอิร์ธบีดบีดอะไร
ก็ จริงๆมันท้าทายตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะว่าแบบตัวละคร
ค่ะ
สองตัวเนี้ยค่อนข้างจะไกลตัวพวกเราแบบ
ค่ะคุณ
เราสองคนจะเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงเนาะแต่แบบในซีรีส์นี่จะค่อนข้างจะมีบทดราม่าแต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเหมือนตัวละครก็โตขึ้นแล้วก็มีมุมมองหลายมุมอาจจะไม่ใช่มุมดราม่าอย่างเดียวก็ได้ครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าแบบซีซั่นหนึ่งก็เขาปลดล็อกกันไปแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็กอดกันไปแล้วซีซั่นนี้ครับก็ต้องมาติดตามว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงกันบ้างแต่หวังว่านะครับหวังว่าอาจจะแบบไม่หม่นเหมือนเดิมแล้วมั้ง
อืม
ครับ
ในซีซั่นนี้คู่นั้นปลดล็อกระยะไหนดีคะ จะปลดล็อกกันระยะไหนคะ
เอาเป็นว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยเขาเข้าไปติดตามในซีรีส์ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาถามคำถามเบาๆกันบ้าง ให้เมามอยเพื่อนๆ เชื่อว่าการเป็นนักแสดงเนี่ย เวลาต้องเข้าบทบาทเนี่ย ต้องแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดกันกว่าจะเข้าบทบาทได้ แต่ละคนลองเมาคนข้างๆแล้วกันว่า เวลาเขาก่อนจะเข้า ห้า สี่ สาม สอง เขาทำอะไร อืม อ่ะคุณมีน
ได้ของผมก่อนเลยก็ได้ครับ คือเพิ่งผ่านมากับซีนดราม่า
ยังไงสิ
คือจะเป็นซีนที่เขาต้องแบบเสียใจ
อืม
วิ่งร้องไห้ฟูมฟายเข้ามา
คุณพระ
แล้วคือเขาอะหายไปทำอารมณ์นานมาก
ค่ะ
ทำทำอารมณ์แบบบิวบิวบิวอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ สุดท้ายแล้วแบบยังไม่ถ่ายสักทีใช่ป่ะแบบอารมณ์มาแล้ว แต่ว่าทีมงานเหมือนกับยังเซ็ตไม่พร้อมแบบเขาเขารีบไงเขารีบไงเขาก็แบบว่าต้องโหยโหยโหยเขาแล้วเวลาเขาเวลาเขา
ยังไม่พร้อมแต่อารมณ์มาแล้ว เอาเอาใหม่อะสิเขาทำยังไงนะ
เวลาเขาอารมณ์ร้อนแล้วแบบเขาจะหายใจแบบ
โอเค เออ
เขาคือมันถึงขั้นที่แบบว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บเขาน่าจะหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ต้องแบบพกยาดมไว้เลยนะ
นะคะทีมสวัสดิ์ต้องมียาดมเผื่อไว้
คนจริงจังมากอินมากหายใจแบบ
อืม
แรงมาก
อ่ะ งั้นคุณคุณแปนเมาน้องข้างๆคุณซีเวลาก่อนเขาจะแบบเข้าบทบาทเข้าตัวละคร เขาทำอย่างไรเขามีเทคนิคยังไงกับเด็กคนนี้
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ฮะกองทัพเดินด้วยท้องครับ
ค่ะ
จะไม่มีวันไหนที่เพิร์ธธนพลน้องชายผมคนนี้ปากว่างครับ
อืม
ก็คืออ่านบทไปด้วยกินไปด้วยไม่ว่าจะอะไรจะอยู่ใกล้ๆไกลๆก็พร้อมที่จะกินเสมอครับผม
อ่า ค่ะ เป็นการทำสมาธิของน้องคุณ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่พอโตขึ้นกรามเขาเริ่มชัดขึ้นเพราะว่าเขาเคี้ยวเยอะครับผม
<laughs> เมามอยนะแสดงว่าเราอ่านบทหนักนะอ่ะสำหรับเพิร์ธคนข้างๆคุณ
ผม
เวลาจะเข้าซีนอารมณ์เนี่ยเขาทำอย่างไร
บังเอิญรักไม่เคยไม่เคยเล่น ถ้าพี่มาร์กอะครับ เข้าอารมณ์จริงๆก็ใช้เวลานานนะ
อืม
เพราะว่าน่าจะแต่ก็เก่งอะ
อืม อะไรวะ
ทำไมง่ายจังเลย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย คืออะไร
ก็อย่างตอนพี่มาร์คเข้าซีนก็
อ่า
จะมีการทำอารมณ์กับพวกแบบ acting coach อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ก็เก่งครับ
อ่า แม้ว่ากล้ามใหญ่ขึ้นความน่ารักของเพิร์ธก็ยังเท่าเดิม รักจังเลยลูก อ่า คุณเมาคนข้างๆดิฉันฟังสิ
ครับผมของผมกับโอ้โห ผมกับพี่การเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนะฮะสำหรับซีนที่เรียกว่าเป็นซีนที่ผมรอเจอพี่เทคโนอยู่
ค่ะ อืม
ครับผมโดยจังหวะนั้นนะคือหมายถึงว่าผมต้องวิ่งเข้าไปหาพี่เทคโนใช่ไหมแต่พี่โนเขาจะแบบเหมือนยังไม่รู้ยังตกใจแล้วก็มีการต่อ dialogue กันนะฮะ
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าซีนน่ะคือมันไม่ใช่ซีนอารมณ์ซีนดราม่าอะไรเนี่ยฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเรากลายเป็นเล่นกันมากกว่า
อืม
<laughs> เราเราจะเล่นแบบเหมือนจากที่เราต้องท่องบทเป็นภาษากลางใช่ไหมฮะเราเล่นกันท่องบทเป็นภาษาใต้อย่างเงี้ยฮะเหมือนกับว่าเป็นการแบบซ้อมกันเพื่อที่จะจำบทให้แม่นขึ้นด้วยประมาณนี้เหมือนเราจะเล่นกันมากกว่า
ค่ะ ฮะ เปลี่ยน dialogue เป็นภาษาใต้เลย
ใช่ครับ
การทำให้ฉันฟังหน่อยสิ
อยากอยากลองไหมฮะ
เอาสิ
น้องปลา
ผีบ้าว
เอ็งเข้ามาทำไมในห้องพี่นี่
ผีบ้าวก็ผมอยากเข้ามาหาพี่นี่
เอ็งเอ็งมาทำพรื้พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้อยากเจอเอ็ง
โอ้พิมพ์ยาก
น้องปลาอย่ามาเจอพี่อีกเลยนี่กลับมานี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมเหมือนกับว่าถือว่าเป็นการซ้อมบทอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะ ก็เป็นการจำจำ dialogue ให้ได้
ใช่ครับผม
อ่ะคุณการเมามอยคู่นูนสีฝั่งนูนข้างๆคุณ
อ๋อครับผมก็จริงๆยังไงดีล่ะเราอยู่กับสองคนนี้เขามานานแล้วเนอะจริงๆทุกครั้งที่ออกกองหรือว่าทำงานอะไรเขาเป็นคนจริงจังอยู่แล้วครับผมแล้วให้พูดถึงเติ้ลเนี่ยก็พูดเลยว่าคือเติ้ลจริงจังกับทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบเวลาเข้าบทไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอ่าพูดได้ใช่ไหมว่ามีมีเล่นกีตาร์มีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาแบบว่าอิน
ค่ะ ค่ะคุณ อืม
character นั้นก่อนพยายามจะเข้าใจว่าแบบเออเพลงนี้ต้องการจะสื่ออะไรให้คนดูแล้วก็
ค่ะ
ถึงจะถ่ายทอดออกมาครับผมอยากให้เห็นจริงๆ
อ่า
พูดดีนะ
คนเก่งของพี่อ่ะสุดท้ายฝั่งนู้นเมามอยกันซีคู่คุณ
ครับก็อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องทำอารมณ์ดีกว่าพูดถึงเรื่องผ่านอารมณ์เศร้ามาแล้วก็เป็นเรื่องของการคลายความเครียดดีกว่าเพราะส่วนใหญ่พี่เอิร์ธเนี่ยเขาจะเล่นเป็นบทค่อนข้างที่จะดราม่าก็เวลาเขาดราม่ามากๆเนี่ยพอ
อ่า ค่ะ
cut scene ปุ๊บใส่หูฟัง
อืมนางต่อยอะไรอ่ะ
เต้นฮะคือคือแบบผมมองว่าเมื่อเมื่อสิบนาทีที่แล้วคือกำลังเครียดๆอยู่
อ๋อ ร้องไห้อยู่
ผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งเต้นเฉยเลยงง
นะคะ
เอาออกแล้ว
เอาออกเอาออกงั้นพี่เอิร์ธนี่มาเมาส์มอยผู้ชายคนนี้ข้างๆดิฉันหน่อยสิเขากับเข้าซีนอารมณ์เนี่ยเขาเข้าอย่างไร
ครับ คือเอิร์ธไม่เคยร่วมซีนกับน้องแต่ว่าเคยไปดูในมออะไร
คุณพระ
เคยแบบไปเที่ยวกองเล่นไปเล่นที่กอง
อ่าฮะ
เขาก็ดูแบบ dialogue ไปคนนี้เขาได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยตินมาเต็มอะไรเงี้ยเห็นในเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเขาดูแบบเฮ้ยน้องนี่มีของว่ะแล้วยิ่งไม่เจอกันแบบสองปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาแบบ
อืม ค่ะคุณ
improve ตัวเองขึ้นเยอะมากครับผมภูมิใจแทนแฟนคลับทุกๆคนเลยครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ น้องเขาพูดดีนะคะคุณมีน <laughs> งั้นสุดท้ายข้อสุดท้ายขอเป็นตัวแทนแล้วกัน เป็นคุณทั้งสองคนที่ยืนอยู่ข้างดิฉัน เหตุผลอะไรและคนดูจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้ซีซั่นนี้เชิญค่ะ
ครับ